บูชาของเหมือนกัน แต่ทำไมบางคนการเงินดีขึ้น บางคนเงินยังติดเหมือนเดิม ความจริงคือ วันเกิดของแต่ละคนมีจุดอ่อนด้านการเงินไม่เหมือนกัน และการขอพรที่ถูก คือการขอเพื่อแก้จุดอ่อนนั้น ไม่ใช่การเร่งโชคอย่างเดียว เริ่มจากคนเกิดวันจันทร์ ดวงการเงินมักสะดุดเพราะใจอ่อน ใช้เงินตามอารมณ์และความสงสาร ของที่เหมาะคือเทียนสีขาว หรือดอกไม้สีขาว ขอพรกับพระพุทธรูปที่บ้าน หรือวัดใกล้บ้าน ขอแค่ว่า ขอให้มีเงินพอใช้ ไม่ขาดมือ ไม่ต้องขอเงินก้อนใหญ่ เพราะดวงวันจันทร์ ขอให้เงินนิ่งก่อน เงินถึงจะอยู่ คนเกิดวันอังคาร เป็นคนหาเงินเก่ง ขยัน แต่เงินมักไม่อยู่ เพราะใจร้อน ใช้เร็ว ของที่เหมาะคือเทียนสีแดง คู่กับเหรียญเก่า หรือเงินขวัญถุง ขอพรกับศาลเจ้าที่ หรือพระพุทธรูป โดยขอว่า ขอให้เก็บเงินอยู่ ขอให้เงินไม่ไหลออกโดยไม่จำเป็น อย่าขอแค่ว่าได้เงินไว เพราะได้เงินไวก็จะหมดไว คนเกิดวันพุธ การเงินมาจากคำพูด การเจรจา แต่พลาดตรงคิดเยอะ ฟุ้งง่าย ของที่เหมาะคือเทียนสีเขียว หรือของจากธรรมชาติ ขอพรได้กับพระ หรือขอเบาๆกับธรรมชาติ ต้นไม้ หรือสถานที่ที่สงบ ขอว่า ขอให้มีสติในการใช้เงิน และตัดสินใจเรื่องเงินไม่พลาด หลีกเลี่ยงของแตกหัก เพราะจะดึงพลังเงินรั่ว คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงเงินมาช้าแต่มั่นคง ปัญหาคือใจร้อน อยากเห็นผลเร็ว ของที่เหมาะคือเทียนสีเหลือง หรือขอพรกับครูบาอาจารย์ที่เคารพ ขอที่บ้านหรือหิ้งพระ ขอว่า ขอให้การเงินค่อยๆดีขึ้นอย่างมั่นคง ไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลา ดวงนี้ยิ่งเร่ง ยิ่งติด คนเกิดวันศุกร์ เงินมาจากเสน่ห์ ความสุข แต่หมดไปกับความพอใจ ของที่เหมาะคือเทียนสีชมพู ดอกไม้หอม ขอพรกับพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ โดยขอว่า ขอให้ใช้เงินอย่างพอดี มีเงินเหลือเก็บ ไม่ควรบูชาของหรูเกินตัว เพราะจะกระตุ้นการใช้เงิน คนเกิดวันเสาร์ การเงินหนัก ช้า มักมีภาระของคนอื่นเข้ามา ของที่เหมาะคือเทียนสีม่วงเข้ม หรือสีดำ คู่กับของเก่าหรือหิน ขอพรที่บ้านหรือสถานที่ที่นิ่ง ขอว่า ขอให้หลุดจากภาระการเงินที่ไม่ใช่ของตัวเอง ดวงนี้ต้องนิ่ง ไม่ควรเปลี่ยนที่บูชาบ่อย
คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงการเงินมาจากบารมี ความมั่นใจ และความสามารถของตัวเอง แต่ปัญหาคือ ใช้เงินกับศักดิ์ศรี ยอมจ่ายเพื่อภาพลักษณ์ จนเงินหนักโดยไม่รู้ตัว ของที่เหมาะคือ เทียนสีทองหรือสีส้ม เป็นพลังของความมั่นคงและการยอมรับ ขอพรกับพระพุทธรูปที่บ้าน หรือสถานที่ที่ทำให้รู้สึกภูมิใจและสงบใจ เวลาขอพรให้ขอว่า ขอให้การเงินเติบโตตามความสามารถของข้าพเจ้า ขอให้เงินที่เข้ามาอยู่กับข้าพเจ้านานขึ้น และไม่ต้องเสียเงินไปกับเรื่องของศักดิ์ศรี ดวงวันอาทิตย์ไม่ควรขอพรแบบอ้อนวอน ให้ขอด้วยความมั่นใจ เพราะเมื่อใจนิ่ง เงินจะนิ่งตาม
สุดท้ายไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหน การขอพรเรื่องการเงิน ไม่จำเป็นต้องไปวัดดัง ไม่จำเป็นต้องมีของแพง ขอให้ถูกที่ ถูกพลัง และขอด้วยใจที่ไม่บังคับ เพราะการเงินที่ดีไม่ได้เริ่มจากโชค แต่เริ่มจากการที่เงินอยากอยู่กับเราให้นานขึ้น จำไว้เลย บูชาถูกวัน เงินทำงานง่ายขึ้น เม้นวันเกิดไว้ เดี๋ยวดิฉันจะสุ่มตอบคำถามนะคะ